โอ้ยร้อนอ่ะ
โอ้มันร้อนงี้วะเนี่ย
ร้อนมากเลยเหงื่อออกแล้ว
ทำไมพวกคุณ
ร้อนตับแตกเลย
ใช้กระดาษกันเนี่ย รู้ไหมว่า คุณใช้ทรัพยากรธรรมชาติเปลืองมาก
ยังไงครับ
ยังไงครับเนี่ย
ก็คุณเอากระดาษมาเช็ดกันอย่างเงี้ยคุณรู้ไหมว่าคุณทิ้ง แต่ละวันเนี่ยมันเท่าไหร่ปริมาณกระดาษเนี่ยมันทำให้โลกร้อนคุณรู้บ้างไหม
ไม่รู้ครับ
ทำไมถึงไม่รู้เรียนกันมาหรือเปล่าพวกคุณอะ ดูผมนี่สิใช้ผ้าเช็ดหน้าเนี่ย พวกคุณใช้เป็นไหม ลองดูสิ
เออว่ะ
สดชื่นไหมล่ะ
สดชื่นครับหายแห้งเลย
กระดาษพวกเนี้ยพอคุณใช้แล้วมันก็ติดที่หน้า
ก็ทิ้ง
คุณรู้ตัวบ้างหรือเปล่า
ครับผม
ผมรู้แล้วว่าสาเหตุที่เกิดโลกร้อนเป็นเพราะอะไร ไป
เพราะอะไรอ่ะ
ไป
เห็นเงียบ
กูว่าแล้วโลกร้อนเพราะไอ้นี้นี่เอง
อึดอัดก็ชอบคิดลึกทึกทักว่าฉันมีใจให้เธอกิ๊กกักเล่นหูเล่นตา